สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชุติมนชาเขียวนะคะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับอาการ การป้องกัน การรักษา รวมถึงสถิติของประเทศไทยหรือยอดรวมทั่วโลกนะคะ ว่ามีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่แล้วนะคะ รักษาหายเท่าไหร่แล้ว และเสียชีวิตเท่าไหร่แล้วนะคะ มาอันดับแรกกันก่อน วันนี้จะพาทุกคนไปดูอาการของโรคโควิด สิบเก้า กันค่ะ อันดับแรกเนี่ยก็จะมีที่เห็นพบบ่อยเลยนะคะ ก็จะเป็นอาการ มีไข้ ไอแห้งนะคะ แล้วก็รู้สึกอ่อนเพลีย สามอาการนี้จะเห็นได้ชัดเลยของโรคโควิด สิบเก้า นะคะ ต่อมาก็จะมีอาการที่ไม่ค่อยเห็น ได้ชัดเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ ปวดหัว เจ็บคอ ปวดท้อง ท้องเสียนะคะ รวมถึงความสามารถในการดมกลิ่นหรือรับรสเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ ก็คือไม่ได้กลิ่นอะไรหรือว่าไม่รู้รสชาติอะไรแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ มี อาการนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยเปลี่ยนสีนะคะ ผดผื่นขึ้นตามร่างกาย อันนี้ก็เป็นอาการของโรคโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาจะพาไปดูวิธีการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กันนะคะ ก็จะมีดังนี้นะ อ่า อันดับแรกนะคะ ก็ล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ควรมี ความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อมาสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เวลาออกไปข้างนอกหรือว่าใกล้ผู้คนมากๆนะคะ ต่อมา เวลาไอหรือจามนะคะ ให้เอาข้อศอกนะคะ หรือว่าข้อพับด้านในปิดจมูกปิดปากด้วย และที่สำคัญนะคะ มือของเราอย่าจับจ้องที่ตา จมูกหรือว่าปากนะคะ อันนี้สำคัญมากนะคะ ต่อมาใครที่มีอาการไอ มีไข้ หรือว่าหายใจลำบากเนี่ย อันนี้รีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ จะดีที่สุดเลย เป็นการป้องกันที่ดีที่สุดเลย ต่อมานะคะ จะพาทุกคนไปดูการรักษา การรักษาก็จะมีสองแบบ คือรักษาด้วยตนเอง แล้วก็รักษาทางการแพทย์นะคะ รักษาด้วยตนเองเนี่ย ใครที่กำลังรู้สึกว่าไม่สบาย ควรที่จะพักผ่อนให้มากๆ ดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ แยกตัวเองเนี่ยห่างจากสมาชิกในครอบครัวนะคะ แยกห้องน้ำ อย่าใช้สิ่งของเดียวกับคนในบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่ดีที่สุดนะคะ ต่อมาทางการแพทย์ ใครที่รู้สึกว่าไม่สบาย มีไข้หายใจลำบาก ไปพบแพทย์ทันทีเลย แล้วเดี๋ยวทางการแพทย์นะคะ เขาก็จะดูแลรักษาเราเองนั่นเองค่ะ ต่อมาเราจะพาทุกคนไปดูยอดรวมทั่วประเทศของเราก่อน ยอดรวมสะสมประเทศของเราตอนนี้นะคะ มีอยู่ ห้าพันสี่ร้อยสิบ ราย ณ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ และรักษาหายแล้ว สี่พันหนึ่งร้อย รายนะคะ เสียชีวิตแล้ว หกสิบ ราย จะพาทุกคนไปดูอันดับของประเทศไทยกันนะคะ ตอนนี้ประเทศไทยอยู่อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็ถือว่าไม่มากแล้วก็ไม่น้อยนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไปดูยอดรวมทั่วโลกกันค่ะ ว่าตอนนี้ผู้ติดเชื้อสะสมมีอยู่เท่าไหร่แล้ว ตอนนี้นะคะ ผู้ติดเชื้อสะสมทั่วโลกอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดเก้า ล้านรายค่ะ หายแล้ว สี่สิบสี่จุดเจ็ด ล้านราย และเสียชีวิตแล้ว หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ล้านรายค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ส่วนคนที่กำลังรักษาอยู่ก็ขอให้สู้ต่อไปนะคะ อดทนเข้มแข็งเข้าไว้ และคนที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ ยังไม่มีโรคภัยอะไร ก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพตัวเอง ให้แข็งแรงเข้าไว้ค่ะ เพื่อคนรอบข้าง เพื่อคนที่เรารักและสุขภาพของตัวเอง สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ